สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครู จะมาสอนเรื่องการทำแบบทดสอบหลังเรียนออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบหน่วยที่2นะคะคุณครูจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะขั้นตอนการทำแบบทดสอบคุณครูได้สร้างแบบทดสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form นะคะแบบทดสอบของเราก็จะเริ่มจากอีเมลนะคะเด็กต้องมีอีเมลที่มาจากโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กจะต้องดูอีเมลกรอกช่องที่1ตรงนี้นะคะ กรอกอีเมลนะคะถ้าอีเมลนักเรียนถูกนะคะคุณครูตั้งค่าไว้เด็กๆก็จะทำเลื่อนลำดับต่อมา เด็กๆก็ใส่ชื่อได้ชื่อนามสกุลนะคะ ระดับชั้น เด็กๆก็มาเลือกชั้นเด็กๆอยู่ชั้นไหน2/1เด็กๆก็คลิก2/1 2/2หรือ2/3เมื่อเด็กๆคลิกห้องตัวเองเรียบร้อยแล้วเด็กๆกดเรียบร้อยแล้วเด็กก็เลื่อนมา ต่อไปเด็กๆก็ใส่เลขที่นะคะเด็กๆเลขที่เท่าไหร่ เด็กๆก็กดไปหนึ่งเลขที่ของตัวเอง หลังจากกดเลขที่แล้วนะคะต่อไป ก็จะเป็นแบบทดสอบ ให้เด็กๆนำกระดาษมาทดนะคะ โจทย์ข้อที่1เด็กๆก็ทดลงกระดาษได้คำตอบเท่าไหร่เด็กก็มาเลือกแล้วก็กดข้อเลือก1ข้อนะคะให้เด็กเลือก1ข้อ นะคะถ้าเด็กๆไม่แน่ใจให้เด็กๆทดซ้ำด้วยกระดาษนะคะคุณครูจะมีให้10ข้อให้เด็กๆได้ฝึกทำ พร้อมเฉลยนะคะเมื่อเด็กๆทำข้อสอบเสร็จแล้ว เด็กๆส่งข้อสอบด้านล่างนะคะตัวอย่างนะคะสมมุติว่าตอนนี้เด็กๆทำมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว เด็กๆทวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆถึงข้อสุดท้ายแล้ว จะมีตัวเลือกอยู่ด้านล่างให้เด็กๆกดส่งให้เด็กๆทบทวนให้เรียบร้อยแล้วเด็กๆถึงกดส่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะติดตามดูว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ เมื่อเด็กๆกดส่งแล้วคะแนนเด็กๆจะมาโชว์อยู่ด้านหน้านะคะ จะมาแสดงด้านหน้าคุณครูก็จะกดเข้าไปดูตัวอย่างนะคะกดปั๊บด้านบนก็จะแสดง คะแนนของนักเรียน นะคะ ว่าเด็กคนนี้ส่งมาอีเมลนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ นะคะจะบอกเวลาส่งวันที่เรียบร้อยนะคะต่อมาก็จะแสดงชื่อ นะคะอันนี้เป็นแบบทดสอบที่ทำเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2564 นะคะคุณครูก็จะเข้ามาทำแบบทดสอบด้วยคุณครูก็ฝึกทำเหมือนกันนะคะ ก็จะโชว์คะแนน นะคะ โชว์ลำดับนักเรียนนะคะ นักเรียนทำแล้วก็จะมีคะแนนนะคะ คุณครูก็จะเข้าไปดูคะแนน ว่าเด็กๆได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ มีคะแนนอะไรบ้างนะคะ คุณครูจะเข้าไปดูส่งกี่คนแล้วนะคะ ข้อไหนทำได้เท่าไหร่กี่คน คุณครูก็จะมาตรวจดูนะคะ ตามนี้นะคะเด็กๆนะคะ ทีนี้ใครเข้า Google ไม่เป็นเดี๋ยวคุณครูสอนเข้า Google อีกครั้งนะคะ ติดตามชมการทำแบบทดสอบตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ วิธีการค้นหาอีเมลของนักเรียนนะคะ สมมตินี่เป็นโทรศัพท์นักเรียนนะคะ หน้าจอจะมี Google นะคะ เด็กๆกดเข้าไปเลยนะคะ กดคำว่า Google กด Google Google ก็จะแสดงบนหน้าจอโทรศัพท์ ทีนี้เวลาหาอีเมล เด็กๆดูที่มุมขวาด้านบนนะคะ จะมีวงกลมอยู่นะคะ ด้านบนขวาสุด เด็กๆกดเข้าไปเลย อย่างคุณครูก็จะโชว์เหมือนกัน ก็จะปรากฏอีเมลขึ้นมานี่คืออีเมลขึ้นมาเด็กๆเอากระดาษมาจดไว้นะคะ เพื่อจะไปทำแบบทดสอบต่อไป เด็กๆจะไม่ได้เด็กเปิดดูทบทวนอีกครั้งนะคะ เอาเริ่มใหม่นะคะ สมมุตินะคะ อันนี้เป็นหน้าโทรศัพท์นักเรียน นักเรียนกด Google เข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ พอขึ้นมาปั๊บเด็กๆไปดูมุมขวานะคะ มุมขวาบนสุดของโทรศัพท์เป็นวงกลมอาจจะมีรูปหรือไม่มีก็ได้เด็กกดเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏอีเมลของเด็กๆ อยู่ด้านหน้าจอโทรศัพท์ เด็กๆก็จดไว้นะคะ จดไว้ จดไว้เสร็จแล้วเด็กๆเอาไว้ใช้ทำแบบทดสอบนะคะ เมื่อได้อีเมลแล้วนักเรียนจดไว้แล้วนักเรียนไปทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ เด็กๆตามมาลองทำแบบทดสอบนะคะ